สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง เจ็ด วันนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหานะคะ การงานอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ได้รับความร่วมมือ ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย จากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องการเงินสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์ ให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียทรัพย์ ทรัพย์สินของท่านอาจถูกขโมยได้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ เป็นการทำนายคร่าวๆ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ การงานอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็ได้รับความไว้วางใจนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานนะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คุณคาดการเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็มีคนสนับสนุน มี คนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับวันจันทร์ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงาน การเงินและสุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ การงานของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ นำทาง นำพาสู่ความสำเร็จนะคะ นำมาซึ่งเงินทองแล้วก็การยอมรับนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยพอสมควรนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องวิตกกังวลในค่าใช้จ่าย แต่ก็มีเงินเข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้คนวันอังคารเนี่ยมีมีสภาพคล่องนะคะ มีมีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยได้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงานดี การเงินก็อยู่ในสภาพคล่อง ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆ ดวงชะตาคนวันอังคาร ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมค่ะ ดวงชะตาวันพุธนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ การงานของคนวันพุธในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ มีอุปสรรคมากมายทั้งจากเจ้านายทั้งจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ทำให้คนวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความกดดันเป็นอย่างมาก ไม่มีความสุขในที่ทำงาน ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินให้ระมัดระวังทรัพย์สินของท่านอาจถูกขโมยหรือนะคะ หรือว่าโดนโกงนะคะ ในสัปดาห์นี้ส่วนเรื่องสุขภาพก็ไม่เป็นดั่งใจนะคะ ให้ระมัดระวังทั้งอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ การงานก็มีอุปสรรค การเงินก็ค่อนข้างที่จะแย่ แล้วก็สุขภาพก็ มีความเสี่ยงไม่น้อยเลยนะคะ ดังนั้นนะคะก็เป็นการทำนายคร่าวๆของดวงชะตาคนวันพุธนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ การงานของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะคะ ทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยได้รับความ เสียหายหรือว่าได้เสียชื่อเสียงได้นะคะ ก็ให้ ระมัดระวังนะคะ ควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองนะ ส่วนเรื่องการเงินก็พอให้จับจ่ายใช้สอยตามสมควรนะคะ ก็มีให้ จับจ่ายใช้สอยบ้างตามพอสมควร ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าสุขภาพดี นะคะ การงานให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกันในที่ทำงานนะคะ สัปดาห์นี้ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ การงานของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกันในที่ทำงานนะคะ ทำให้คุณเดือดร้อนได้เลยนะคะ ปัญหาค่อนข้างที่จะหนักนะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือนะคะ ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยบ้างพอสมควร ส่วนเรื่องสุขภาพในสัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์จะมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ ก็ ทำให้นะคะอาจจะพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะคะ การงานให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะวิวาท การเงินโอเค ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ การงานของคนเกิดวันเสาร์ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ทะเลาะวิวาทกันในที่ทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะนำพาไป การทะเลาะวิวาทกันใหญ่โตเลยนะ ส่วนเรื่องการเงินก็ให้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยมากๆเลย เพราะว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายที่เข้ามาแบบเยอะเยอะแยะนะคะ จากที่มีเยอะใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาอีกในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี การงานให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะวิวาท การเงินให้ประหยัดนะคะ เพราะว่าจะมีรายจ่ายที่ ไม่คาดคิดเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์ ก็ทำนายครบไปทั้ง เจ็ด วันแล้วนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคม ถ้าชอบนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ